วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาถึงจังหวัดราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับ ความมหัศจรรย์ครั้งแรกของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัว โฟร์ทรี ของเรานะครับ ว่าใช้กับพืชอะไรแล้วประทับใจอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณแก้วสอนจ้า
พี่วันครับ พี่วันทำอาชีพปลูกผักมาตลอดเลยใช่ไหม
ปลูกผักมาสิบกว่าปีแล้ว
ปลูกปลูกกี่อย่าง
หอมกะหล่ำพริกหยวก
หอมกะหล่ำพริกหยวก
ลุย
ลุย
กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอก
ของชอบเลย
<laughs> แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรไหมหอมแดง
หอมอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
แค่นี้แหละหอม
ก็จะปลูกผักหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีแต่ละช่วงอากาศ
ใช่ใช่ แต่ละช่วง
ที่ เริ่มเริ่มรู้จักโปรตีนเมื่อไหร่
หน้าหนาวเนี่ย
ตอนนั้นเอามาใช้กับอะไรครับ
ใช้มาใช้กับพริกหยวก ปลูก ปลูกพอรัดก็ฉีดเลย
อืม
อาทิตย์ฉีดหนฉีดหนหนึ่ง
สี่ไร่ของพี่เนี่ยปกติเมื่อก่อนเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ก็ไล่ลูก ลูกฝ่าๆลูก
เฉลี่ยไร่ละลูกหนึ่งทั้งฤดูกาลเลยเนาะแต่พอใช้โฟร์ทีไปแล้ว ใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นไหมครับ
ลดลงหน่อย เหลือสองลูก
แล้วโรคอะโรคโรคเชื้อลงเชื้อราอะไรเงี้ย
โรคไม่ค่อยเป็น ที่ใช้ชุดเนี้ยโรคไม่ค่อยเป็น
คือ
ปกติจะเก็บทิ้งเต็มโคนต้นพริกแหละ แต่งวดนี้ มีแต่น้อย
พอมาใช้ตัว โฟร์ที ก็คือมันลดลดลดโรคต่างๆลงได้เยอะเลย
ใช่
เกินครึ่งไหมถ้าเรามองด้วยสายตาเกินครึ่งไหม
พริก ก็ไม่รู้ว่ามันไม่ไม่เป็นนะ
มันไม่เป็นเลยนะครับก็
<laughs> ไม่รู้ก็มันไม่เป็น
ถือว่าเป็นผล
ใช่
ผลพลอยได้ของผู้ใช้ โฟร์ที นะครับโรคไม่ค่อยเข้าอาการผลเสียก็น้อยลง
อยู่ข้างทางเนี่ยคนผ่านมาต้องแวะมาดูอ่ะ
มันไม่เป็นโรคกันเนาะ
ดูใช่ มาดูพริกที่เก็บเนี่ยทำไมเก็บนานแท้
สิ่งที่พี่ประทับใจตอนแรกคือเห็นเล่าให้ฟังว่าเวลาเก็บมาแต่ละรอบเนี่ยมันเก็บมาประมาณรอบละเจ็ดร้อยโล
รอบหนึ่งอะเก็บได้ เกือบสองตันฟ้า อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเก็บสี่วัน
สมัยก่อนเนี่ยมันต้องมาคัดไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ต้องคัดเจ็ดร้อยโลนี่ก็ออกสองร้อยโล
ประมาณสักเจ็ดร้อยโลก็จะมีคัดออกที่แบบไซส์รองเบอร์รอง
เบอร์เบอร์รองเบอร์รอง
อ่าประมาณสักสองร้อยโลแต่หลังจากใช้ โฟร์ที ก็เก็บมาเจ็ดร้อยโลอีก แต่คัดเบอร์รอง
ออกไปห้าสิบโล
เหลือแค่ห้าสิบโลเองนั่นแสดงว่าเบอร์ที่สวยเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
หกร้อยห้าสิบโล
หกร้อยห้าสิบโล
มันต้องคัดเลยแหละ เทกองแล้วกอกเลย
อ๋อ
แล้วก็พอเจอนานๆเจอทีก็เก็บ คัดออกไป
พี่วันใช้ โฟร์ที ไปกี่ซองอะ
สามซอง สองเดือนที่เก็บพริกเนี่ย
พี่ฉีดกี่วันครั้งครับ
อาทิตย์ละหน
ก่อนที่ใช้ โฟร์ที เนี่ย พริกหยวกของพี่ทั้งหมดเนี่ยเห็นบอกว่าสี่ไร่ เก็บเก็บเลยนะรวมเลยตัวเลขรวมเลย
สี่ไร่สองเดือนเก็บได้ประมาณสิบตัน ตอนที่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
แต่หลังจากใช้ โฟร์ที อันนี้สรุปเลยนะรวมตัวเลขทั้งหมดทั้งหมดได้กี่ตัน
ใช้โฟทีแล้วเพิ่มอีกแปดตันเป็นสิบแปดตัน
จาก สิบ ตันเป็น สิบแปด ตันนะครับพริกหยวกอะโลเท่าไหร่พี่
อืม สามสิบบาทสามสิบฟ้าสามสิบห้า
เอา สามหมื่น คูณไปแล้วกันนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ คุ้มค่าไหมพี่
คุ้ม
แล้วคุ้มมากแค่ไหนพี่ลองเล่าให้ผู้ชมฟังสรุปเลยครับว่าทำไมถึงใช้
<laughs>
โฟร์ ที ใช้แล้วประทับใจอย่างไรครับ
มันเก็บผลได้เยอะอะผลผลิตได้เยอะมากอืมประทับใจ โฟทีประทับใจมาก <laughs> โรคก็ไม่ค่อยมีพริกมันจะเป็นโรคใบเหลืองใช่เปล่านี่ไม่เป็นเป็นห่างๆต้น
โลก โลกก็ไม่ค่อยมี นานเจอที
สี่ไร่ใช่สี่ไร่เนี่ยปกติจะฟันทิ้ง
อ่า
ฟันทิ้งเรื่อยใบเหลืองๆนะ
อ่า
นี่นี่ก็ปล่อยไปงั้นนะไม่เป็นไม่ลาม
อืม โอเค ต้องขอบคุณพี่วันมากครับวันนี้ครับที่เปิดโอกาสให้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับ
จ้า
แล้วก็ลาผู้ชมตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ